ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองแปดสามนับถืออย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นฐานเหยาจ้งหลานสาวของราชครูฐานหลู่เฟิ่งหลานหลานสาวของเขาตงถิงเจินบุตรสาวของตงชิงผิงสตรีเหล่านี้มีประโยชน์ในราชสำนักมากกว่าบุรุษอีกหลายคน สตรีที่สอบได้ตำแหน่งดีๆในการสอบขุนนางครั้งนี้ล้วนเป็นสตรีจากตระกูลสูงศักดิ์นี่คือสิ่งที่อยู่ในความคาดหมายของหลู่ไท่เว่ย ชาวบ้านธรรมดาครอบครัวใดจะเสียเงินส่งบุตรสาวไปร่ำเรียนแค่เตรียมสินเดิมให้พวกนางยามพวกนางพร้อมออกเรือนก็ถือว่าทำดีต่อพวกนางมากแล้ว มีเพียงสตรีของตระกูลสูงศักดิ์เท่านั้นที่มีโอกาสร่ำเรียนเหมือนบุรุษ ทว่าหลังจากนี้อีกสิบปีหรือหลายสิบปีเมื่อระบอบการปกครองนี้มั่นคงกว่านี้ต้าโจจะมีสตรีมีความสามารถอีกมากมายมาเป็นขุนนางรับใช้แคว้นเช่นนี้ต้าโจจะไม่ได้มีเพียงคนมีความสามารถจำนวนมากเท่านั้นคุณภาพของชาวบ้านของแคว้นต้าโจจะยิ่งสูงขึ้นด้วย ราชสำนักของต้าโจต้องดีขึ้นกว่านี้อีกแน่นอน หลู่ไท่เว่ยกล่าวเช่นนี้ข้าก็สบายใจแล้วไปชิงเหยียนยิ้มกว้างกว่าเดิม ทว่ากระหม่อมยังมีเรื่องสงสัยอยู่เล็กน้อยพะยะค่ะเซินจิ้งจงวางจดหมายของมู่หลงลี่ในมือลง จากนั้นดันไปให้ไปชิงเหยียนอย่างนอบน้อมพลางกล่าวขึ้นตอนนี้ต้าโจมีทั้งความสามารถและกำลังทหารมากกว่าต้าเยี่ยนหากจะแข่งขันกันด้วยระบอบการปกครองจริงๆต้าโจถือว่าได้เปรียบกว่าต้าเยี่ยนต้าเยี่ยนไม่รู้เหตุผลนี้หรือเหตุใดเขายังกล้าพนันกับพวกเราเช่นนี้อีกพะยะค่ะ ต่งชิงผิงรีบออกมาปกป้องหลานสาวของตัวเองโดยไม่รอให้เซินซือคงกล่าวจบ หากไม่ทำเช่นนี้ต้าเยี่ยนจะทำเช่นไรได้อีกแม้ต่งชิงผิงจะไม่ใช่ทหารทว่าเขาพอใจเข้าเรื่องนี้อยู่บ้างตอนนี้ต้าโจแข็งแกร่งกว่าต้าเยี่ยนกองกำลังหลักของต้าเยี่ยนในตอนนี้อยู่ที่ซีเหลียง ส่วนกองทัพของต้าโจบุกประชิดอยู่ที่ชายแดนต้าเยี่ยนแล้ว พวกเราพร้อมบุกโจมตีเมืองหลวงของต้าเยี่ยนทุกเมื่อครั้งนี้ไทเฮาของต้าเยี่ยนแทงข้างหลังต้าโจก่อน พวกเรามีเหตุผลในการบุกโจมตีโดยชอบธรรมหากต้าเยี่ยนไม่ใช้วิธีนี้เพื่อเอาตัวรอดพวกเขาจะทนให้กองทัพต้าโจควบคุมกำลังหลักของพวกเขาไว้ที่ซีเหลียงและปล่อยให้ต้าเยี่ยนดับสูญไปอย่างนั้นหรือ ในความคิดของต่งชิงผิงหากต้าโจและต้าเยี่ยนทำสงครามกันขึ้นมาจริงๆขอเพียงกองทัพหลักของเซี่ยสวินถูกควบคุมอยู่ที่ซีเหลียง ต้าโจสามารถบุกไปจับตัวจักรพรรดิของต้าเยี่ยนได้อย่างง่ายดายเพราะตอนนี้กำลังทหารของต้าโจมีมากกว่าต้าเยี่ยนหลายเท่า กระหม่อมแค่กลัวว่าเมื่อผลแพ้ชนะออกมาต้าเยี่ยนจะกลับคำเซินจิ้งจงหันไปกล่าวกับต่งชิงผิงจากนั้นกล่าวกับไปชิงเหยียนต่อตอนนี้ต้าเยี่ยนขาดแคลนเสบียงจึงทำสงครามไม่ได้ พวกเขาอาจวางกับดักหลอกล่อต้าโจเมื่อต้าโจให้เวลาต้าเยี่ยนสามปีสามปีหลังจากนี้ต้าเยี่ยนอาจพักฟื้นได้อย่างเต็มที่ หากพวกเขากลับคำและคิดโจมตีต้าโจขึ้นมา ถึงเวลานั้นเรื่องคงไม่ง่ายเหมือนตอนนี้แล้วพะยะค่ะ ความจริงหลู่ไท่เว่ยกังวลในสิ่งที่เซินจิ้งจงกังวลเช่นเดียวกันพวกเขารู้จักนิสัยของจักรพรรดินีไปชิงเหยียนของพวกเขาดีหากนางทำสัญญานี้กับต้าเยี่ยนแล้วนางไม่มีทางผิดสัญญาแน่นอนทว่าพวกเขาไม่มั่นใจว่าต้าเยี่ยนจะรักษาสัญญาหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนผู้นั้นไม่เพียงคือคนที่ทำได้ทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองเขายังเป็นคนอำมหิตโหดร้ายอีกด้วย พวกเขาไม่แน่ใจว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจะรักษาสัญญากับต้าโจวหรือไม่ ที่สำคัญต้าเยี่ยนในสายตาของขุนนางต้าโจวในตอนนี้ถูกควบคุมโดยอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการไทเฮาเป็นเพียงตำแหน่งที่อยู่ใต้อำนาจของผู้สำเร็จราชการเท่านั้น ตอนนี้ผู้ที่ควบคุมทุกอย่างอยู่ในกำมือคืออ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเพียงคนเดียว ฝ่าบาท หากเป็นเช่นนั้นต่งชิงผิงปรับน้ำเสียงของตัวเอง จากนั้นกล่าวต่อพวกเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะพะยะค่ะ ข้าเป็นคนเสนอวิธีนี้ให้ต้าเยี่ยนเองต้าเยี่ยนไม่ได้เป็นคนวางกับดักนี้ให้พวกเราที่สำคัญข้ากับต้าเยี่ยนตกลงกันก่อนเริ่มทำสงครามที่ซีเหลียงไปชิงเหยียนสื่อให้ขุนนางทั้งสามดื่มชาจากนั้นนางจึงยกชาขึ้นดื่มเช่นเดียวกันตอนแรกอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนไม่เห็นด้วยต่อมาเมื่อเขากลับไปปรึกษากับจักรพรรดิมู่หลงลี่มู่หลงลี่กลับเห็นด้วย ดังนั้นใต้เท้าทั้งสามไม่จำเป็นต้องระแวงว่านี่คือกับดักของต้าเยี่ยน ฝ่าบาทเป็นคนเสนอหรือพะยะค่ะหลู่ไท่เว่ยไม่อยากเชื่อ ไปชิงเหยียนพยักหน้าหากยุติสงครามด้วยสงครามใช้ความรุนแรง ใช้เลือดของทหารเพื่อรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้ทหารสละชีวิตโดยเปล่าประโยชน์ชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อนด้วยเช่นกันทว่าหากสองแคว้นสามารถตัดสินกันด้วยระบอบการปกครองได้แคว้นใดทำให้ชาวบ้านของแคว้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเช่นนั้นเมื่อรวมสองแคว้นเป็นหนึ่งเรียบร้อยพวกเราจะใช้ระบอบการปกครองของแคว้นนั้นในการปกครองแคว้นชาวบ้านต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เมื่อหลู่ไท่เว่ยได้ยินคำนี้ดวงตาของเขาไหววูบเล็กน้อยสีหน้าของเขาตื่นเต้นจนยากจะควบคุม การใช้วิธีนี้คือวิธีหลีกเลี่ยงความเสียหายที่เกิดจากสงคราม ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนน้อยที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วน้ำเสียงของไปชิงเหยียนแฝงไปด้วยความสบายใจหากทำสงครามแม้พวกเราจะรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งได้สำเร็จ สุดท้ายพวกเราก็จะเหนื่อยล้าชาวบ้านจะต้องทนทุกข์ทรมานจากสงครามไม่จบไม่สิ้นไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกกี่ปีในการสร้างแคว้นที่แข็งแกร่งและเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งไม่รู้ว่าชาวบ้านต้องทุกข์ทรมานไปอีกกี่ปีหลู่ไท่เว่ยเซินซือคงและต่งซือถูล้วนเคยได้ยินจักรพรรดิองค์ก่อนๆตรัสว่าอยากทำเพื่อราษฎรทุกคนทว่า จักรพรรดิที่ทำเพื่อราษฎรอย่างแท้จริงมีอยู่สักกี่คนกันเชียว จักรพรรดิทุกคนอาจเคยคิดอยากทำเพื่อราษฎรตอนที่พวกเขายังไม่ได้นั่งบนบัลลังก์แห่งนี้ต่อมาเมื่อพวกเขาได้นั่งบนบัลลังก์ไม่ว่าจะโดยชอบธรรมหรือก่อกบฏพวกเขามักคิดแต่จะปกป้องบัลลังก์ของตัวเองให้มั่นคงพวกเขามักในทำสิ่งที่อัปยศซึ่งไม่สามารถประกาศให้คนทั่วล่ารับรู้ได้เพียงเพื่อความมั่นคงของบัลลังก์ของตัวเอง หลู่ไท่เว่ยเคยคิดมาตลอดว่านั่นคือเรื่องปกติพวกเขาพยายามมามากเพื่อขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดแห่งนั้นผู้ใดจะอยากยกบัลลังก์นั่นให้ผู้อื่นอย่างง่ายดายกันหากพวกเขาทำเพื่อชาวบ้านอย่างแท้จริงจะมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านถูกกดขี่จนรวมตัวกันก่อกบฏได้อย่างไรเหตุใดพวกเขาจึงยกบัลลังก์ต่อให้ทายาทของตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าทายาทของเขาไร้คุณธรรมเพียงเพราะต้องการสืบทอดบัลลังก์ต่อให้สายเลือดของตัวเองกัน ต่อให้เป็นจักรพรรดิที่ห่วงใยราษฎรจริงๆพวกเขาก็จัดลำดับความสำคัญของชาวบ้านไว้หลังอำนาจและบัลลังก์ของตัวเองอยู่ดีทว่าจักรพรรดิที่สามารถให้ความสำคัญกับชาวบ้านรองจากอำนาจของตัวเองก็ถือเป็นจักรพรรดิที่ดีมากแล้ว ถึงแม้หลู่ไท่เว่ยจะนับถือคุณธรรมของตระกูลไป แม้จะนับถือปณิธานของไปชิงเหยียนทว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าจักรพรรดินีของพวกเขาจะใช้ระบอบการปกครองตัดสินผลแพ้ชนะระหว่างสองแคว้นเพื่อชาวบ้านเช่นนี้หญิงสาวให้ความสำคัญกับชาวบ้านมากกว่าอำนาจและบัลลังก์ของตัวเองจริงๆความรู้สึกมากมายถาโถมขึ้นในใจของหลู่ไท่เว่ยจนยากจะควบคุมเขาใช้แขนเสื้อซับน้ำตาที่หางตาของตัวเองอย่างเสียมารยาทเป็นครั้งแรก เขาก้มศีรษะคำนับไปชิงเหยียนแนบพื้นด้วยความจริงใจไม่ได้มีเจตนาประจบหญิงสาวแต่อย่างใดเขากล่าวกับไปชิงเหยียนจากใจจริงฝ่าบาททรงพระทัยกว้างรักและห่วงใยชาวบ้านอย่างแท้จริงกระหม่อมเทียบพระองค์ไม่ได้แม้แต่น้อยกระหม่อมนับถือฝ่าบาทยิ่งนักพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนทำให้หลู่ไท่เว่ยรู้สึกเหนือความคาดหมายซาบซึ้งและตื้นตันหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่นางโค่นล้มราชวงศ์ต้าจิ้นและขึ้นเป็นจักรพรรดินีของต้าโจว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองแปดสี่ยินดีสละชีวิต เมื่อเซินจิ้งจงได้ยินว่าไปชิงเหียนเป็นคนเสนอความคิดนี้ขึ้นมาจึงเกิดความรู้สึกมากมายขึ้นในใจเช่นเดียวกันเขาลุกขึ้นยืนโค้งกายคำนับให้ไปชิงเหยียนขยับริมฝีปากเล็กน้อยทว่า กล่าวสิ่งใดไม่ออกแม้แต่คำเดียว ต่างว่ากันว่าศรัทธาแรกเริ่มของกองทัพไปคือการปกป้องบ้านเมืองและชาวบ้านฝ่าบาทของพวกเขาเกิดมาในตระกูลไปแม้ตอนนี้จะเป็นถึงจักรพรรดินีผู้สูงส่งทว่านางไม่เคยลืมศรัทธาแรกเริ่มของกองทัพไปพวกเขาจะไม่เคารพนับถือนางได้อย่างไรกัน ต่งชิงผิงมองดูหลานสาวของตัวเองด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเขาโค้งกายคำนับหญิงสาวในฐานะขุนนางเช่นเดียวกัน แคว้นมีจักรพรรดินีเช่นนี้ชาวบ้านและแคว้นจะไม่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรกัน จักรพรรดินีที่รักและห่วงใยชาวบ้านถึงเพียงนี้คือจักรพรรดินีของชาวบ้านอย่างแท้จริง ใต้เท้าทั้งสามลุกขึ้นเถิด ไปชิงเหยียนวางถ้วยชาในมือลงจากนั้นลุกขึ้นประคองร่างของหลู่ไท่ไว้ให้ลุกขึ้นเมื่อใต้เท้าสามคนยืนขึ้นหมดแล้วไปชิงเหยียนจึงกล่าวต่อ ข้าเชื่อมั่นในระบอบการปกครองของต้าโจวมากดังนั้นใต้เท้าทั้งสามโปรดเชื่อใจในตัวไปชิงเหยียน เชื่อในระบอบการปกครองของพวกเราช่วยกันสนับสนุนให้ต้าโจวและต้าเยี่ยนใช้การปกครองเป็นตัวตัดสินการรวมสองแคว้นให้เป็นหนึ่ง เพื่อรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งด้วยเถิด กระหม่อมจะช่วยสนับสนุนให้ฝ่าบาททำเรื่องนี้ให้สำเร็จด้วยชีวิตของกระหม่อมพะยะค่ะ หลู่ไท่เว่ยยืนหลังตรงพลางรับปากอย่างหนักแน่น กระหม่อมยินดีสละชีพเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของแคว้นยินดีช่วยเหลือฝ่าบาททำสิ่งนี้ให้สำเร็จเช่นกันพะยะค่ะเซินจิ้งจงกล่าวเสียงหนักแน่น กระหม่อมยิ่งไม่ต้องกล่าวพะยะค่ะกระหม่อมยินดีทำเพื่อแคว้นยินดีสละชีวิตเพื่อฝ่าบาทอยู่แล้วพะยะค่ะแววตาที่คลอไปด้วยน้ำตาของต่งชิงผิงเต็มไปด้วยความแน่วแน่และหนักแน่น ดีไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้ม เช่นนั้นเรื่องต่อจากนี้คงต้องลำบากใต้เท้าทั้งสามแล้ว เมื่ออ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเดินทางกลับไปถึงเมืองหลวงของต้าเยี่ยนจักรพรรดิแห่งต้าเยี่ยนคงส่งทูมาอย่างต้าโจแน่ถึงเวลานั้นราชสำนักของเราต้องถกเถียงกันไม่หยุดแน่นอน ใต้เท้าทั้งสามช่วยหาวิธีรับมือและเกลี้ยกล่อมคนเหล่านั้นให้เห็นด้วยกับวิธีนี้ให้ได้ด้วย ทั้งสามคนรีบพยักหน้ารัว อีกเรื่อง ใต้เท้าทั้งสามช่วยปิดเรื่องที่ข้าอยู่ที่จวนไปไว้เป็นความลับจนกว่ารถม้าของข้าจะเดินทางกลับมายังเมืองหลวงด้วย ตอนนี้รถม้าของไปชิงเหยียนเพิ่งเดินทางถึงเมืองไปว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะถึงเมืองหลวงไปชิงเหยียนสั่งให้เฉินชิงเซิงเดินทางไปดูความเรียบร้อยเรื่องจวนที่นางสั่งให้จัดหาในเมืองไปว่าด้วย เมื่อสนทนาเรื่องสำคัญจบไปชิงเหยียนจึงกล่าวแสดงความยินดีกับหลู่ไท่เว่ยและต่งชิงผิงยิ้มยิ้มที่หลู่เฟิ่งหลางและต่งถิงเจินสอบติดอันดับดีในการสอบขุนนางครั้งนี้ หลู่เฟิ่งหลางและน้องถิงเจินล้วนคู่ควรกับตำแหน่งที่ได้รับแล้ว เมื่อติดกระดาษคำตอบของพวกนางให้ทุกคนได้อ่านไทเฮาจึงไม่ถูกวิจารณ์แม้แต่น้อย ไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม ใช่พะยะค่ะก่อนติดประกาศกระดาษคำตอบบัณฑิตบางคนกล่าวว่าไทเฮาต้องการสนับสนุนกฎหมายเรื่องการอนุญาตให้สตรีเข้าร่วมการสอบขุนนางของฟาบาทจึงมอบตำแหน่งปังเหียนท่านฮวาและอันดับหนึ่งของระดับสองให้สตรีเช่นนี้ทว่า การที่มอบสามในสี่ลำดับแรกให้สตรีหมดเช่นนี้เกินไปเสียหน่อยบางคนหาว่าไทเฮามอบตำแหน่งอันดับหนึ่งของระดับสองให้ต่งถิงเจินเพราะต้องการยกสนับสนุนตระกูลต่งทว่า เมื่อติดกระดาษคำตอบของพวกนางออกไปเมื่อบัณฑิตเหล่านั้นได้อ่านคำตอบของคุณหนูหลู่คุณหนูฐานและคุณหนูต่งพวกเขาจึงยอมสงบลงพะยะค่ะ การให้ติดประกาศกระดาษคำตอบของทุกคนคือความคิดของฝ่าบาทใช่หรือไม่พะยะค่ะ หลู่ไท่เว่ยกล่าวยิ้มยิ้ม การติดประกาศคำตอบจะทำให้บัณฑิตเหล่านั้นรู้ว่าต้าโจต้องการคนมีความสามารถที่แท้จริงที่สามารถมาช่วยงานนอนในราชสำนักได้ถือเป็นการชี้ทางที่ถูกต้องให้พวกเขาไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม ให้พวกเขารู้ว่าต้าโจต้องการขุนนางเช่นไรกันแน่ ฝ่าบาทต้องการจัดระเบียบขุนนางในราชสำนักใหม่อีกครั้งหรือพะยะค่ะ หลู่ไท่เว่ยเป็นคนช่างสังเกตเขารู้จุดประสงค์ของไปชิงเหยียนในทันทีทว่าเขากลับใช้คำอ้อมๆอย่างจัดระเบียบแทน ไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้ม ข้าสนใจโครงร่างการประเมินและตรวจสอบขุนนางของต้าโจที่ต่งถิงเจินกล่าวถึงมากไท่เว่ยสามารถไปปรึกษาเรื่องนี้กับเสนาบดีกรมขุนนางได้เมื่อปรับปรุงแบบร่างเรียบร้อยพวกเราจะได้นำไปใช้งานจริงได้ พะยะค่ะหลู่ไท่เว่ยพยักหน้าก่อนหน้านี้จินเสียนบอกกับกระหม่อมว่าเมื่อปรับปรุงแบบร่างการประเมินและตรวจสอบขุนนางฉบับนี้เสร็จสามารถนำไปใช้งานจริงได้เลย ทว่าต้องมาขอความเห็นจากฝ่าบาทก่อนพะยะค่ะ ได้เช่นนั้นให้ใต้เท้าหลู่จัดการได้เลยไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้ม เซียวหลงเหยียนและมู่หลงผิงพาคนส่งสารของแม่ทัพชราชุยซานจงเดินทางไปถึงเมืองหลวงของต้าเยี่ยนช่วงกลางเดือนสี่ มู่หลงลี่พาบรรดาขุนนางออกมารอต้อนรับเซียวหลงเหยียนที่นอกเมืองอย่างเอิกเกริกแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทว่าครั้งนี้เซียวหลงเหยียนและมู่หลงผิงไม่ได้กลับมาพร้อมกองทัพใหญ่ของต้าเยี่ยนพวกเขานำองครักษ์ขี่ม้ากลับมาเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ขุนนางเห็นเหตุการณ์จึงได้แต่หงุดหงิดอยู่ในใจไม่กล้าแสดงออกมาพวกเขาทำได้เพียงติดตามมู่หลงลี่ออกมาต้อนรับผู้สำเร็จราชการมู่หลงเหยียนอย่างนอบน้อม ท่านอาเก้ามู่หลงลี่เดินไปด้านหน้ายิ้มยิ้มเขาเงยหน้ามองมู่หลงเหยียนที่สวมหน้ากากที่เต็มไปด้วยฝุ่นพลางกล่าวขึ้นท่านอาเก้าลำบากมาทั้งทางแล้วอาลี่จัดงานเลี้ยงรอต้อนรับและฉลองชัยชนะให้ท่านอาเก้าในวังหลวงแล้วขอรับ เซียวหลงเหยียนที่รับบทเป็นผู้สำเร็จราชการซึ่งกุมอำนาจในต้าเยี่ยนไว้ในมือโยนแส้มาให้เย่สือ จากนั้นหันไปทำความเคารพมู่หลงลี่และถามขึ้นทันที ฟาบาททรงเป็นคนสมรู้ร่วมคิดกับซีเหลียงแทงข้างหลังต้าโจวใช่หรือไม่พะยะค่ะ บรรดาขุนนางที่อยู่ทางด้านหลังมู่หลงลี่เงียบกริบในทันทีพวกเขาไม่คิดว่าเซียวหลงเหยียนจะอาจหาญและเหิมเกริมถึงขนาดกล้าซักถามจักรพรรดิแห่งต้าเยี่ยนต่อหน้าขุนนางมากมายอย่างไม่ไว้หน้าจักรพรรดิแห่งต้าเยี่ยนเช่นนี้ มู่หลงลี่ได้รับจดหมายจากท่านอาก้าวก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นเขาจึงพาเหล่าขุนนางออกมาดูละครฉากนี้ด้วย แม้เสด็จแม่ของเขาจะเป็นคนทำเรื่องนี้ทว่าตอนนี้มู่หลงลี่ต้องแสดงท่าทีปกป้องมารดาของตัวเองแม้ตอนนี้ทุกคนในต้าเยี่ยนจะรู้ว่าไทเฮาลอบไปมาหาสู่กับคนของซีเหลียงทว่ามู่หลงลี่ไม่สามารถเปิดโปงมารดาของตัวเองต่อหน้าทุกคนได้ มู่หลงลี่กล่าวด้วยสีหน้าสำนึกผิด ท่านอาก้าว อาลี่ทราบเรื่องนี้ตอนที่ทุกอย่างสายเกินไปแล้วต้าเยี่ยนทำผิดต่อต้าโจวขอรับ ตอนนี้กองทัพต้าโจวบุกประชิดชายแดนต้าเยี่ยนกองทัพใหญ่ของพวกเราถูกกองทัพไปและกองทัพเจ้าของต้าโจวคุมอยู่ที่ซีเหลียงต้าโจวมอบตัวคนส่งสารของแม่ทัพชราชุยซานจงให้ต้าเยี่ยนและต้องการการชดใช้จากต้าเยี่ยน ดวงตาดำขลับของเซียวหลงเหยียนภายใต้หน้ากากราบเรียบจนเดาอารมณ์ไม่ออกทว่า น้ำเสียงกลับเยือกเย็นจนคนฟังเสียวสันหลังวูบ ไม่ทราบว่าฝ่าบาทจะชดใช้ให้ต้าโจวเช่นไรพะยะค่ะ มู่หลงลี่แซงทำสีหน้าซีดเผือดเขาก้มหน้าลงด้วยความลำบากใจพลางกล่าวขึ้นท่านอาก้าว ฝ่าบาท ตอนฝ่าบาทเสด็จขั้นครองราชกระเมิดคระเหมยขษัตริย์กับฝ่าบาทว่าปณิธานของเสด็จพ่อของฝ่าบาทคือการรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งทว่า หากอยากรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งพวกเราจะแทงข้างหลังแคว้นพันธมิตรของตัวเองเช่นนี้ไม่ได้มีเช่นนั้นพวกเราจะผิดสัญญาต่อใต้ล่าพะยะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ